ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ
หม่อมราชวงศ์ธรรมรัตน์นอนเอามือก่ายหน้าผากอย่างคนมีความทุกข์ เขาตามหากาสลองมาหลายวันแล้ว แต่ไม่มีวี่แววเลยว่าจะพบ ทุกหมู่บ้านอันแสนกันดารที่ไปมา ไม่มีวี่แววของผู้หญิงที่เขารักเลย เขามีไกด์มาด้วยคนหนึ่ง เป็นไกด์ท้องถิ่น เขาหาได้ที่โรงแรมที่พักนี่เอง พรุ่งนี้จะพาไปบ้านป่าตึง ไกด์บอกเขา เชียงรายกว้างมากกว่าที่คิด คุณชายจะหาคนสักคนง่ายๆไม่ได้หรอกครับ ต้องใช้เวลา ผมเองก็ให้เพื่อนสืบๆดู ว่ามีใครชื่อกาสลองบ้างไหม หม่อมราชวงศ์หนุ่มไม่ได้บอกผู้ติดตามว่ากาสลองนั่น เมื่ออดีตเป็นใครมาจากไหน เขาไม่ได้อายที่มาตามหานางแบบชื่อดังคนนั้น แต่เขาหวั่นชื่อเสียงของหล่อน เขาไม่รู้ว่าเมื่อกลับมาอยู่บ้านแล้ว หล่อนจะเหมือนเดิมหรือเปล่า คนเหนือนั้นจะละอายที่ได้ไปทำอะไรมา จริงอยู่กาสลองไม่ได้เลวหรือชั่วช้าอะไร แต่คนระดับท้องถิ่นจะเข้าใจกันง่ายๆ หรือลงว่าไม่ได้เห็นด้วยตา ป๋อจ๋า เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ นานเหลือเกิน ที่ไม่ได้พบหน้ากัน ชายหนุ่มพึมพำอย่างหม่นหมอง เขาคิดถึงหล่อนจนสะท้านไปทั้งใจและกาย ยิ่งนึกถึงวันที่เขาได้หล่อนวันนั้น แล้วไม่ได้พบกันเลย รักแล้วจากกัน หัวใจเธอชอกช้ำเพียงไหนหนอ รุ่งเช้า หนุ่มราชวงศ์หนุ่มก็แต่งกายอย่างเร่งรีบ เขามีความหวังเสมอ เมื่อตื่นขึ้นมาและมีความสุข เมื่อนึกถึงว่าวันนี้เขายืนอยู่บนผืนแผ่นดินจังหวัดเดียวกับกาสลอง พร้อมแล้วหรือครับคุณชาย เชิญครับ ดำเกิงคือชื่อของไกด์ที่พาชายหนุ่มสูงศักดิ์ค้นหาสาวนามว่ากาสลอง เขาเป็นคนเชียงราย แต่ไปเรียนวิชาชีพที่กรุงเทพ กลับมาก็ทำงานที่เชียงรายที่โรงแรมแห่งนี้ ชายหนุ่มก้าวเข้าไปในรถของตัวเอง ซึ่งเวลานี้ดำเกิงทำหน้าที่ขับให้อย่างเรียบร้อย ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย ดำเกิงขับคนเดียว ตกลงว่าไปป่าตึงนะครับ บ้านป่าตึงต้องขึ้นดอยหน่อย แต่หนทางไม่ลำบากเท่าไหร่ ที่อยากพาไปที่นั่นเพราะได้ข่าวแว่วๆ ว่ามีสาวมาจากเมืองกรุง มาพัฒนาหมู่บ้านนี้ครับ จากเมืองกรุงเหรอ คราวนี้ชายผู้สูงศักดิ์หันขวับมาเลย ดวงตาเขาพราวแสง ที่หม่นมัวเหมือนจะมีความหวัง ครับผม แต่เราอย่าเพิ่งหวังมากนะครับ ดำเกิงสงสารผู้ชายคนนี้ เขาไม่อยากให้คุณชายหวังมากเกินไป หวังทุกวันและก็ผิดหวังทุกวัน เขาทนไม่ได้หรอก แม้จะเป็นคนอื่น แต่ดำเกิงก็นับถือผู้ชายคนนี้ ท่าทางของเขาสง่างาม เขายังคิดว่าเพราะอะไรหนอ ธรรมรัตน์จึงได้มาตามหาสาวเหนือคนนั้นอย่างทุรนทุรายเพียงนี้ ค่อยๆนะจ๊ะ อย่าเพิ่งลุกเลย นอนก่อนเถอะ พี่เพียงแต่เอาอาหารมาให้เท่านั้นเองนะจ๊ะป๋อ จรัญหอบถุงมาหลายถุง ล้วนมีแต่ของฝากสำหรับคนหลังคลอดทั้งนั้น เวลานี้กาสลองกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว ลูกของหล่อนเป็นชายสมความตั้งใจนั่นแหละ ลูกหลับเหรอ เขาชะโงกหน้าไปที่เปลน้อย หนูน้อยหลับตาพริ้มเพราะเพิ่งดื่มนมมารดาอิ่มใหม่ๆ จ้ะ เพิ่งหลับไปเอง วันนี้พี่จรัญไม่ได้ทำงานหรือจ๊ะ ทำแต่หนีออกมาก่อน ไปซื้อของให้ลูก พี่น่ะ เดี๋ยวจะกลับไปที่เดิม เจ้านายไม่ค่อยอยู่วันนี้ พี่เป็นเจ้านายเองเลย ลูกน้องสามสิบกว่ากำลังสนุกกันเลย ลงว่าพี่มาอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไร มาเห็นหน้าป๋ออย่างนี้พี่ก็มีความสุขแล้วล่ะ หายปวดหายเจ็บแผลหรือยังจ๊ะ หายแล้ว แต่ไม่อยากอยู่ไฟเลย บอกแม่ก็ไม่ฟัง ไม่เคยอยู่แบบนี้ หมอก็บอกว่าไม่เป็นไร ทานยาฝรั่งแล้วก็แล้ว แต่แม่จะให้อยู่ ดูสิ ตั้งสิบห้าวันแล้ว อย่าบ่นเลยลูก วันนี้ก็เลิกอยู่แล้วล่ะ แม่จะมาลาไฟให้แล้ว แม่ของหล่อนเดินออกมา นางเป็นคนค่อนข้างโบราณ จึงทำแบบที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับคนคลอดใหม่อย่างนี้ ดีครับแม่ จะได้แข็งแรง พี่ไปก่อนนะป๋อ แล้วเย็นนี้จะมาใหม่ ไปเถอะจ้ะพ่อคุณ เพราะไม่ใช่เรื่องของผู้ชายแล้วตอนนี้ มันเรื่องของผู้หญิง ขับรถระวังบ้างนะ มอเตอร์ไซค์นี่อันตรายมาก จรัญไปแล้ว นางบัวคำก็จัดการทุกอย่างตามแบบของนางจนเรียบร้อย ลูกสาวหน้าใส สวยจนคนเป็นแม่เองก็ดีใจ เห็นไหม ว่าอยู่ไฟได้มันดีอย่างนี้แหละ สวยไปทั้งตัวไม่อ้วนง่ายด้วย ลูกสาวยิ้มมองผิวพรรณตัวเองอย่างพอใจ แม่ว่านะ เจ้าหนูนี่โตอีกหน่อย ก็แต่งงานกับพ่อจรัญไปเถอะ เขาเป็นคนดี แม่ว่าหากได้เขา น้ำตาไม่เช็ดหัวเข่าหรอกลูก แต่แม่เขา เราต้องต่อสู้ ความดีของเรามีมากมาย ไม่รับเราก็ช่าง ลูกชายรักเราเสียอย่าง อีกอย่างนะ แต่งงานแล้วจรัญก็ต้องมาอยู่ที่บ้านเรา ไม่ใช่บ้านเขา กิจการเรามีเยอะแยะ แต่ว่า ไม่ต้องแต่นะป๋อ คนดีมีให้เลือกแล้ว จะรอช้าไม่ได้ เจ้าหนูโตขึ้นทุกวันนะ จะต้องให้เขามีพ่อเรียก เกิดมาไม่มีพ่อเรียกไม่ได้นะ หลานแม่น่ะ ลูกสาวเม้มปาก ก้มหน้าคิดหนักทีเดียว ที่จริงนั้นจรัญไม่ใช่คนน่ารังเกียจเลย เขาดีทุกอย่าง และที่สำคัญเขายอมรับเธอได้ ยอมตั้งแต่ท้องไม่มีพ่อ จนคลอดออกมา ใจเขายังแน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลง หากหล่อนได้แต่งงานกับเขา คงมีความสุขได้บ้างหรอก ยังไงก็คนบ้านเดียวกัน ศักดิ์ก็เสมอกัน จะจนบ้างรวยบ้างก็ฐานะเดียวกันคือคนท้องถิ่น กับคุณชายธรรมรัตน์นั้นอย่าหวังเลย เขาเหมือนฟ้าและหล่อนคือดิน ดินที่ไม่มีค่ามีราคาอะไรเลย ตกลงนะลูกว่าจะแต่งงานกับจรัญ แม่จะได้สบายใจ จะแม่ ตกลง เพื่อตาหนูจะได้มีพ่อ นั่นไงครับ เจอแล้วโรงเรียนตัดเสื้อเสริมสวยกาสลอง ชื่อแบบนี้หรือเปล่าครับ สุภาพสตรีคนนั้นของคุณชาย พอเห็นป้ายโรงเรียนแต่ไกล ดำเกิงก็ร้องเอะอะอย่างดีใจแทน ไหน ใช่ ใช่แล้วคุณดำเกิง โอ้โห โรงเรียนเขาใหญ่จังเลย คนก็มากด้วย เราไปทางไหนกันก่อนล่ะ ใจผมสั่นไปหมดแล้ว เมื่อเห็นคำว่ากาสลอง ใจของชายหนุ่มก็เต้นรัวแรง เขาสังหรณ์ใจทันทีเลยว่า ณ ที่นี้เขาต้องพบกาสลองแน่ๆ ผมจัดการเอง คุณชายนั่งอยู่ในรถเถอะนะ ผมไปไม่นานได้เรื่องอย่างไรจะมาบอก ไหน ขอดูรูปอีกสักครั้งเถอะครับ ดำเกิงรับรูปถ่ายที่คุณชายส่งให้ เขาเองก็เพิ่งจะได้มาจากนิตยสารฉบับหนึ่ง สมัยที่กาสลองเล่นหนังใหม่ๆ โอเคครับ ดำเกิงลงจากรถไปแล้ว ชายใหญ่ก็นั่งใจสั่นระรัวอยู่บนรถ เขาเห็นดำเกิงหายไปในโรงเรียนครึ่งตึกครึ่งไม้สีขาวสะอาดตา หลังคาสีเขียว กาสลองเคยบอกเขาว่าหล่อนชอบสีขาวกับสีเขียวมาก หรือจะเป็นโรงเรียนของหล่อนจริงๆ สวัสดีครับ อุ๊ย นั่นคุณกาสลองหรือเปล่า ดำเกิงเข้าไปถึงก็พบคำแก้วเข้าพอดี หญิงสาวหน้าตาเหมือนกาสลอง เขาจึงทักว่าหล่อนเป็นกาสลอง ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันน้องสาว ชื่อคำแก้ว ไม่ใช่พี่ป๋อกาสลอง งั้นใช่เลย น้องสาว มานี่ มานี่ก่อน พี่มีอะไรจะบอก คำแก้วเดินมาหาเขา หล่อนกับเขานั่งคุยกันอยู่นานทีเดียว และเมื่อดำเกิงลุก หล่อนก็ว่า ฉันก็ช่วยได้เท่านี้ล่ะ พี่ป๋อจะว่ายังไงก็แล้วแต่วาสนาพี่เขานะ ขอบใจมากๆนะน้องแป๋ว พี่จะพาคุณชายไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เมื่อเขากลับมาที่รถ หม่อมราชวงศ์ธรรมรัตน์ก็รีบถามอย่างร้อนรน ทำไมไปนานจังเลยดำเกิง ตกลงว่าใช่หรือเปล่า ใช่ครับ แต่เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ ตอนนี้อยู่ที่บ้านหลังโรงเรียนนี่เอง อยู่ไม่ไกล เดี๋ยวผมจะพาคุณชายไปเดี๋ยวนี้ เธอเพิ่งจะคลอดลูกไม่นานนี้เอง คลอด คราวนี้ธรรมรัตน์ตาเหลือก ครับผม เธอท้องมาจากกรุงเทพ ไม่มีใครรู้ว่าพ่อเด็กคือใคร แต่ออกมาขาวสวยสง่ามาก น้องสาวเขาว่าอย่างนั้น จะไปหรือจะกลับล่ะครับคราวนี้ เขาถามอย่างดูเชิง ดำเกิงเดาได้เลยว่า ลูกชายของกาสลองต้องเป็นลูกของคุณชายคนนี้แน่ๆ ลูก เธอมีลูก หมายความว่า ผมเองก็ไม่ทราบนะครับ ว่าเรื่องเป็นไปอย่างไร คุณชายอาจจะเสียใจ เพราะลงว่าเธอมีเด็กอย่างนี้ คุณชายคงไม่ต้องการเธอแล้ว เธออาจจะหาพ่อให้ลูกแถวนี้ก็ได้ น้องสาวเธอว่ามีคนมาติดพันเธอคนหนึ่ง เขาดูแลมาตลอดเวลา จนเธอคลอดแต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน พาผมไปเดี๋ยวนี้คุณดำเกิง ไปเลย ผมจะไปหาเขา ดำเกิงยิ้ม วันนี้เขาได้สร้างกุศลใหญ่เสียแล้ว ใครมาละนั่น เอ้า ไม่เคยเห็น หรือจะพวกนักข่าวมาสัมภาษณ์ป๋อ แต่เมื่อหันมาเห็นลูกสาว กาสลองนั่งตะลึงงันไปแล้ว หล่อนจำรถเบนซ์คันนี้ได้ดี มันเป็นรถของชายธรรมรัตน์อย่างแน่นอน เขามาทำไม ป๋อ ป๋อจ๋า ไม่ทันดำเกิงจะดับเครื่องสนิท หม่อมราชวงศ์หนุ่มก็เปิดประตูรถก้าวลงไป และเดินแทบจะเป็นวิ่ง ตรงไปยังเรือนหลังสวยที่มีกาสลองนั่งตะลึงงันอยู่ บนชานเรือนร่มรื่นนั้น ป๋อ ป๋อนี่ผมนะ ผมมาตามหาป๋อ ไม่ กาสลองถลาไปที่เปลลูก คว้าร่างน้อยๆในเปลออกมาทั้งเบาะเล็ก กอดเอาไว้อย่างหวงแหน ไปนะ ฉันไม่รู้จักคุณ ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะ นี่ลูกฉันนะ ลูกฉันคนเดียว หม่อมราชวงศ์หนุ่มชะงักงัน ท่าทางอย่างนี้ ลูกเขาแน่นอน หล่อนสมบูรณ์ทั้งใจและกาย เขาเองก็สมบูรณ์ เมื่อร่วมรักกันครั้งแรกครั้งเดียว จึงเกิดการปฏิสนธิอย่างไม่ยากเย็นนัก ป๋อ ลูกเรานะ ลูกเราสองคน นางคำบัวเท้าสะเอว นี่หรือเขาผู้ทำให้ลูกสาวนางท้องแล้วไม่รับผิดชอบ ต้องให้กาสลองหม่นหมองเดียวดาย กลับบ้านมาเพียงลำพัง นางหันไปคว้ามีดดาบข้างฝา ชี้หน้าเขาท่าทางน่ากลัว ลงไปจากบันไดบ้านนี้นะ ลงไปเลย ที่นี่ไม่ต้อนรับคนเฮงซวยอย่างนี้ ไปลงไป นั่นลูกฉันหลานฉัน ไม่เกี่ยวกับหมาตัวไหนทั้งนั้น กาสลองสะดุ้งเฮือก เมื่อได้ยินแม่ด่าออกไปอย่างนั้น อย่าว่าแต่กาสลองจะสะดุ้งเลย คุณชายเองก็สะดุ้ง ดำเกิงก็ยิ่งตกใจ ก้าวขึ้นมาอีกขั้นแม่ฟันหัวแบะ ลงไปเดี๋ยวนี้ ไอ้ชาติชั่ว เลวยิ่งกว่าหมา หมามันยังรักลูกของมันเลย นางคำบัวยังด่าไม่หยุด กาสลองเลยต้องเรียกแม่เอาไว้ แม่จ๋า อย่าด่าเขาเลย ให้เขาไปอย่างเดียวก็พอจ้ะ ไม่ได้ต้องด่า นางหันมาตวาด คนเดี๋ยวนี้มันหน้าด้าน ไล่ดีๆมันไม่ไปง่ายๆหรอกลูก ต้องด่า จะลงไปไหม ฮะ จะลงไปไหม นางถลาไปเงื้อมือท่าทางเอาจริง แต่ก็ต้องเงื้ออีดาบค้าง เพราะร่างของหม่อมราชวงศ์หนุ่มผู้นั้นยืนนิ่งเฉย อย่างไม่หวั่นไหวหวาดกลัว ฆ่าผมเลยครับคุณน้า หากว่าคุณน้าเข้าใจผิด คิดว่าผมทอดทิ้งลูกสาวคุณน้า ผมไม่ได้ทิ้งเขา เขาหนีผมนะครับ น้ำเสียงเขาแหบพร่า สั่นเครือน้ำตาซึมดวงตา เมื่อมองหน้าเธอกับท่าทางห่วงลูกน้อยนั้น ผมตามหาเขาแทบพลิกแผ่นดิน เขาหนีผมตลอด จริงๆครับคุณน้า ดำเกิงมาช่วยพูดอีกคน ขณะที่นางบัวค่อยๆลดมือลง มองหน้าชายหนุ่มตรงหน้าตาปลิบๆ ท่าทางเขาสง่างาม คงจะมาจากคนดี ลูกเราไม่ดีหรือเปล่า แต่ไม่นี่ ลูกสาวนางดีที่สุด กาสลองต้องมีเหตุผลแน่ๆ จริงเหรอ จริงครับคุณแม่ คุณนี่เธอเป็นหม่อมราชวงศ์เป็นเชื้อเจ้า คนของเราก็เลยหนีเขามา เพราะเขาเป็นเจ้านี่แหละ เป็นเจ้าแท้ๆหรอ นางนั่งลงทันที แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อ รถตู้สามคันก็แล่นตามกันเข้ามาจอดในรั้วบ้านของกาสลอง ท่านหญิงนั่นเอง ท่านตามลูกชายมาด้วยความเป็นห่วง ข้าราชบริพารตามมาเป็นขบวน รวมทั้งพระญาติหลายท่านอีกด้วย ท่านแม่ หม่อมราชวงศ์หนุ่มร้องออกไป ใจหายไปเหมือนกัน เมื่อเห็นท่านแม่ของเขาเสด็จมาถึงที่นี่ ท่านทราบได้อย่างไรว่าเขามาที่นี่ เขาไม่รู้ว่าเพราะท่านแม่นั้นจ้างสายสืบอยู่ตลอดเวลานั่นเอง คุณชายคะ แม่ปิ่นเรียกเขาดังๆ เมื่อก้าวลงจากรถตามท่านหญิง ท่านแม่เสด็จมารับค่ะ ลงมาหาท่านแม่ก่อน ไม่ต้องหรอกชาย แม่มาหาเอง ลูกแม่ตามหาเมียเจอไหม รับสั่งด้วยเสียงเครือสั่นสะท้าน สายตามองผ่านกรอบแว่นสีทองไปอย่างตื่นเต้น และท่านก็ทรงเห็นกาสลองที่หอบลูกน้อยเอาไว้แนบอก ท่านแม่ ท่านแม่ของชาย พอเห็นพักมารดาและคำพูดของท่านเท่านั้น หม่อมราชวงศ์ธรรมรัตน์ก็เข้าใจ ท่านแม่เข้าใจเขาแล้ว ป๋อจ๋า ลงมาหาท่านแม่เถอะ ท่านยอมรับป๋อแล้ว เขาร้องหาภรรยาที่ห่างหายไปนานแสนนาน ดีใจจนงงกเงินเงิน และท่านหญิงก็น้ำตาซึม เมื่อเห็นอาการของลูกในอก ท่านทราบความเป็นไปของลูกชายคนเดียวของท่านตลอดเวลา เมื่อทนไม่ไหวท่านก็ตามมานี่แหละ ทรงคิดว่าเรื่องต้องยุติเสียที สงสารลูกจนทนไม่ไหวแล้ว กาสลองไม่เข้าใจ ทันใดนั้นจรัญก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ป๋อ เกิดอะไรขึ้น เด็กน้อยร้องจ้าเมื่อสิ้นเสียงมอเตอร์ไซค์ ใครทำอะไรลูกพ่อ จรัญร้องออกมาอย่างไม่พอใจ ทำไมคนถึงมามากมายอย่างนี้ แล้วนั่นกาสลองมีท่าทีตื่นตระหนก นางบัวคำนั่งหมอบราบกับพื้นอย่างคนหวาดกลัวอะไร ป๋อ ใครทำอะไรลูกพี่ ทำอะไรป๋อ เท่านั้น หม่อมราชวงศ์ธรรมรัตน์ก็กระโดดเข้าไปหาภรรยาที่กอดลูกเอาไว้ เขาชี้หน้าจรัญที่ชะงักงัน ก่อนจะกอดสองร่างไว้เต็มอ้อมกอดตัวเอง ลูกผมนะ ไม่ใช่ลูกคุณ ลูกผม อะไรนะ ลูกคุณเหรอ จรัญร้องออกมาท่าทางตกใจจนเกือบช็อก ใช่ ท่านหญิงตะโกนก้องไปทั้งบริเวณ เขาคือลูกชายของลูกฉัน และเป็นหลานของฉันด้วย เขาคือหม่อมหลวงเชียวนะ หม่อมหลวงปลายของย่า ฉันตั้งชื่อเอาไว้นานแล้ว กาสลองเห็นใบหน้าของจรัญเผือดสี เขาถอยก้าวลงเกือบจะตกบันได ดีว่าคำแก้วก้าวขึ้นมารับร่างของเขาไว้เสียก่อน หล่อนกันเขาไว้ด้วยแขนขวา ก่อนจะพากันลงไปทางหนึ่งเงียบๆ กาสลองยังไม่รู้สึกตัว ตราบจนหม่อมราชวงศ์ธรรมรัตน์ก้มลงกระซิบว่า ที่รัก อย่าหนีผมอีกเลยนะ ผมขออยู่ด้วย ไม่กลับวังอีกแล้ว จะอยู่เลี้ยงลูกที่นี่จนตายเลย แล้วเขาก็จุมพิตที่แก้มซ้าย ประกาศให้ใครต่อใครในที่นั้นรู้ ว่าเขาพูดจริงและทำจริง เขาจะขอไถ่บาปที่เคยสร้างเอาไว้กับเธอ จะอยู่เมืองเหนือนี้จนตายเลย ท่านหญิงยิ้มชื่น เพียงเห็นลูกมีความสุขเท่านี้ หัวอกแม่ก็ชื่นแล้ว